เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เกมลีกคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลีย์เรียกได้ว่าเป็นช่วงโปรแกรมหวานเจี๊ยบก่อนจะเข้าสู่ช่วงฮาฤโหดของทีมอย่างแท้จริงเลยนะครับเกมนัดก่อนเปิดบ้านไล่อัดทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สี่ต่อสอง ส่วนคืนนี้ก็ได้เล่นในบ้านอีกครั้งเจอกับทีมรองบ๊วยอย่างเบิร์นลีย์ซึ่งหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นอีกสามแต้มที่ทีมจะได้เก็บมาตุนไว้ครับเพราะว่าอีกสี่เกมหลังจากนี้หนักทุกเกมไล่มาตั้งแต่เยือนพาเลสเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลและสุดท้ายกับการเยือนไบรตันซึ่งกับสี่เกมที่ว่ามานี้ครับคงจะเป็นตัวตัดสินอันดับของทีมในลีกซีซั่นนี้อย่างแท้จริงและอาจจะรวมถึงอนาคตของเอริค เทนฮากด้วยครับเรามาที่พรีวิวก่อนศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์โดยเกมคู่นี้ครับลงสนามแข่งเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามเป็นจอห์นบลูคส์ส่วนกรรมการในห้อง วี อาร์ นะครับเป็นปีเตอร์แบงค์สและก็ช่องทางรับชมนั้นเป็นทาง True Premier Football หนึ่งและก็สองครับเรามาที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนสำหรับกองทัพปีศาจแดงนะครับที่กลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหลังไม่ชนะมาสี่เกมติดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สี่ต่อสอง ในเกมล่าสุดช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่หกของตารางมีอยู่ห้าสิบสามแต้มจากการลงสนามไปสามสิบสามเกมมีแต้มตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่สิบสามแต้มซึ่งโอกาสก็ริบหรี่เหลือเกินครับส่วนในอันดับห้าที่ได้โควต้ายูโรปาลีกก็มีแต้มตามหลังสเปอร์อยู่เจ็ดแต้มแถมแข่งมากกว่าหนึ่งเกมด้วยครับดังนั้นทางรอดเดียวของทีมหากอยากจะไปเล่นบอลยุโรปในปีหน้านะครับคือต้องจบที่หกให้ได้แต่นั่นก็คือการไปเล่นรายการเล็กสุดของยุโรปอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนอีกโอกาสนะครับก็คือต้องปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ ครับเพื่อเอาโควต้ายูโรปาลีกมาให้ได้ในด้านความพร้อมนักเตะของทัพปีศาจแดงในเกมนี้นะครับเอริค เทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปแล้วว่าทีมจะมีข่าวดีเมื่อได้ตัวเมสันเมาส์กลับมาช่วยในเกมนี้แล้วส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับก็เริ่มหายห่วงมากขึ้นเมื่อทั้งจอห์นนี่อีแวนและก็วิลลี่คัมบาร่ากลับมาลงซ้อมได้แล้วและก็อยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายครับกับการเช็คความฟิตว่าจะลงได้หรือเปล่าซึ่งโอกาสลงเล่นได้นั้นค่อนข้างจะมีสูงเลยครับส่วนในรายของมาคัสแรดฟอร์ดนักเตะที่แฟนผีส่วนใหญ่อยากจะให้เอริค เทนฮาก drop บ้างซึ่งนัดก่อนเจ็บและก็ไม่ได้ลงแล้วทีมก็ดันเล่นดีเลยครับในเกมรุกด้วยเกมนี้กับเบอร์ลี่เจ้าตัวอาจจะได้กลับมานะครับแต่ก็คงอยู่บนมานั่งสำรองก่อนส่วนตัวเจ็บอื่นๆที่ไม่ได้ลงแน่นอนแล้วนะครับก็จะมีอองโตนี่มาซิยานไตเรลมาลาเซียลิซันโดรมาร์ติเนสวิกตอร์ลินเดเลฟราฟาเอลวารานและก็ลุคชอด้วยกับในรายของลุคชอลิซันโดรมาร์ติเนสและก็อองโตนี่มาซิยานนะครับทางเอริค เทนฮากนะได้แย้มไปว่าทั้งสามรายเริ่มกลับมาลงน้ำหนักบนพื้นหญ้าได้แล้วและจะได้กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงสัปดาห์หน้าครับ มาที่ฝั่งเบอร์ลี่ทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของแวงซองกองปานีถึงแม้ว่าอันดับจะอยู่รองบ๊วยทว่าฟอร์มการเล่นพวกเขาน่ะดีขึ้นอย่างชัดเจนแพ้ไปแค่เกมเดียวครับจากเจ็ดเกมหลังสุดจนตอนนี้กลับมามีโอกาสรอดตกชั้นหน้าตาเฉยโดยกับตอนนี้นะครับพวกเขามีอยู่ยี่สิบสามแต้มจากสามสิบสี่เกมห่างโซนตกชั้นแค่สามแต้มเท่านั้นดังนั้นในเกมคืนนี้กับแมนยูไนเต็ดครับทางเบอร์ลี่ก็คงจะใส่หมดทุกอย่างที่มีเพื่อเอาตัวรอดออกมาให้ได้ครับหากว่าหวังจะอยากอยู่เล่นในลีกสูงสุดต่อไปในด้านความพร้อมนักเตะนะครับทีมของแวงซองกอมปานีจะไม่มีชื่อของอารอนแรมซี่เจเดนเบเยอร์นาธานเรดมอนอามีนอัลดาคลีและก็ลูกาโคลิโอโซอย่างแน่นอนเลยครับทั้งหมดมีอาการบาดเจ็บแต่ทว่าทางเบอร์ลี่ก็จะได้ตัวของลิวฟอสเตอร์ที่กลับมาฟิตพร้อมลงสนามเป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกครั้งครับเรามาที่คาดการรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนโดยทัพปีศาจแดงครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสีกองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นดิโอโกดาโลคู่เซนเตอร์ยังคงเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับคาเซมิโร่นะครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางสกอตแม็กโทมิเนจับคู่กับคอบบี้ไมนูสามตัวรุกทางซ้ายเป็นอเลฮันโดรกานาโชทางขวาเป็นอันโตนี่และก็มีบรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็รัสมุสฮอยลุนครับมาที่ฝั่งคาดการทีมเยือนเบอร์ลี่นะครับวันนี้ทางเบอร์ลี่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนายทวารเป็นอาริยาเนตมูริสสีกองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นลอเรนซ์แอสซิยอนแบ็คซ้ายเป็นชาลีเทเลอร์คู่เซนเตอร์เป็นดาราโอเชกับทางแม็กซิมเอสเตฟสี่ด้านกลางครับปีกขวาเป็นวิตินโยปีกซ้ายเป็นจาคอบบลูนลาเซนแล้วก็สองตัวกลางเป็นจอชคาเลนกับทางซันเดอร์เบิร์กส่วนคู่ศูนย์หน้าเป็นลิวฟอสเตอร์กับทางวิลสันโอเดลแบร์ครับเรามาต่อกันที่ Press Conference จากทางเอริค เทนฮากนะครับก่อนเกมกับเบอร์ลี่ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นตามเวลาของประเทศไทยโดยก่อนเริ่มนั้นก็มีประเด็นที่พูดถึงกันเล็กน้อยนะครับเมื่อเอริค เทนฮากจัดการไล่นักข่าวของสามสื่อได้แก่ Manchester Evening News The Sun และก็ The Mirror ออกจากห้องแถลงข่าวครับด้วยสาเหตุนั้นก็มาจากก่อนหน้าทั้งสามสื่อจี้คำถามเชิงลบใส่รวมถึงโพสต์ระหว่างเกมที่ไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรและก็ตัวเอริค เทนฮากหรือจะให้พูดง่ายๆนะครับก็คือวิจารณ์ทีมแรงเกินไปนั่นเองทั้งนี้เรามากันที่ประเด็นจากแถลงข่าวของเอริค เทนฮากนะครับมากันที่ประเด็นแรกกันเลยด้วยเอริค เทนฮากได้ออกมาเรียกร้องให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยหนุนหลังและก็ให้กำลังใจมาคัสแรชฟอร์ดในการเรียกฟอร์มเก่งของเจ้าตัวกลับมาให้ได้ครับโดยกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมเห็นใจมาคัสแรชฟอร์ดเป็นอย่างมากแน่นอนว่าปีที่แล้วเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆผมว่าอาจจะดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาด้วยนะผมคิดว่าเขายิงไปสักสามสิบลูกได้และเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าเขาสามารถทำอะไรให้กับเราได้บ้างในซีซั่นนี้เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีและคนก็วิจารณ์กันหนักมากซึ่งผมคิดว่าเราต้องหนุนหลังเขานะทุกคนควรจะหนุนหลังเขาและก็ควรหนุนหลังให้เขากลับมาสู่ระดับที่เขาควรจะเล่นในปีก่อนผมว่าเขาต้องการแรงสนับสนุนเราต่างรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างดังนั้นเราต้องสนับสนุนเขาแต่เราเองก็ต้องผลักดันเขาด้วยเช่นกันเพราะว่าเขาน่าสามารถทำได้ดีกว่าที่เขาแสดงให้เราเห็นในซีซั่นนี้เราเห็นจากปีก่อนที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง มาที่ประเด็นต่อไปครับกับอัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บล่าสุด ซึ่งก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อทางเทนฮากเนี่ยแย้มว่าอองโตนี่มาซิยานอาจจะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงท้ายซีซั่นนี้ครับเดี๋ยวกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าในเกมนี้เราจะมีขุมกำลังชุดเดิมจากเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ผ่านมา แต่ก็จะได้ตัวเมสันเมาส์กลับคืนสู่ทีมด้วย และผมก็คิดว่าเราจะได้เห็นลุคชอ ลิซันโดรมาร์ติเนส รวมถึงอองโตนี่มาซิยานอีกครั้งในซีซั่นนี้ สัปดาห์หน้านะพวกเขาเตรียมลงซ้อมกับทีมแล้ว และผมก็คิดว่าพวกเขาอาจจะพร้อมสำหรับลงเล่นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นด้วยนะ ทั้งสามคนมีความก้าวหน้าที่ดีมากมาที่ประเด็นต่อไปนะครับ พูดถึงการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์จำเป็นของคาเซมิโร่ในช่วง สอง เกมที่ผ่านมา โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่าทีมของเรามีความพัฒนาขึ้นนะเมื่อตรงนั้นมีคาเซมิโร่เขายอดเยี่ยมมากไม่ได้ครองบอลและก็หาตำแหน่งที่ถูกต้องได้อยู่เสมอ เขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเสมอด้วยเมื่อเขาเล่นกับลูกบอล ทุกคนสามารถมองเห็นได้ว่าเขาคือสุดยอดนักเตะ และเขาก็มีส่วนช่วยพัฒนาการเล่นของเราได้อย่างแท้จริงมากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับพูดถึงโอกาสลงสนามของอามาด ดิโอโลก่อนจะหมดซีซั่นนี้ โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนอื่นเลยนะผมต้องบอกว่าอามาด ดิโอโลมีอาการบาดเจ็บหนักมาในช่วงต้นซีซั่นดังนั้นเขาต้องพักยาวและก็ไม่ได้มีความพร้อมเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าตอนนี้เขากลับมาแล้ว แต่ก็ต้องการเวลาสักพักในการจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งเขาต้องการการฝึกซ้อมโดยเฉพาะกับบางพื้นที่ในสนามซึ่งมันจำเป็นมาก และมันก็จำเป็นต่อเราด้วยที่เขาจะต้องตามไม่ทัน ดังนั้นในตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ยุติธรรมดีแล้วนะที่เขาได้รับนาทีของเขากับโอกาสลงสนามกับเรา
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม